ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ มีหลายๆคนถามผมเข้ามาเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าในชีวิตจริง พี่ครับ พี่ทำอะไรกับผมอะครับทำไมผมพี่ถึงยาวเร็วจัง แล้วทำไมผมของผมเนี่ยมันถึงไม่ยาวขึ้นเลยครับ และผมก็แบบเฮ้อพูดอะไรนะ ผมของทุกคนเนี่ยมันยาวขึ้นตลอดนะครับ แต่ว่าคุณทำอะไรให้มันยาวช้าลงหรือเปล่า อ่าฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอก สิบ เหตุผลที่ทำให้ผมของคุณยาวช้าลง ข้อแรกเลยนะครับ ผมโดนทำร้ายจากความร้อน เมื่อคุณเอาพวกอุปกรณ์ความร้อน ไม่ว่าจะเป็นแบบที่หนีบที่ม้วนไดใส่ลงไปในผมคุณบ่อยๆเนี่ย คุณเหมือนกับไปดูดเอาความชุ่มชื้นจากผมไปดูดเอาโปรตีนที่อยู่ในผมออกมาเลยแหละครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ผมรอนหรือว่าผมหยิกเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่ไปทำให้ผมคุณร่วง แต่ว่ามันยังทำให้ผมของคุณเนี่ยแห้งเสียมากกว่าอีกด้วย แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบลุกผมแบบตรงๆเนี่ย คุณก็ไม่ควรใช้เกินอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และก็ทุกๆ ครั้งที่ใช้เนี่ยก็ควรใช้สเปรย์กันความร้อนด้วย สเปรย์กันความร้อนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีเนี่ยก็ควรจะไปหาซื้อเลยนะครับ หรือว่าคุณอาจจะหาทรงผมที่ลุคคล้ายๆกัน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปทำร้ายเส้นผมจากการหนีบการม้วนอะไรเลย และคุณก็ยังได้ลุคที่มันใกล้เคียงกับคนที่มีผมตรงอีกด้วย เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การเซตอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อที่สอง ขาดความชุ่มชื้นหรือใช้มอยเจอไรเซอร์ไม่เพียงพอ เพื่อป้องกันไม่ให้ผมเสียหรือว่าผมร่วงเนี่ยหนังศีรษะและก็เส้นผมของคุณเนี่ยควรจะไม่ขาดความชุ่มชื้น แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่เคยใช้พวกมอยเจอไรเซอร์หรือว่าอาจจะใช้แต่ไม่สม่ำเสมอ ทุกๆ ครั้งหลังจากที่ล้างผมหรือว่าสระผม หรืออะไรก็แล้วแต่แหละ มันจะนำไปสู่ผมที่แห้ง และความแห้งนี่แหละจะนำไปสู่ผมที่แตก ผมที่แตกก็จะนำไปสู่ผมร่วง และผมร่วงเนี่ยมันก็ทำให้ผมคุณสั้นลง เข้าใจ เพราะฉะนั้นควรจะหาซื้อมอยเจอไรเซอร์สำหรับผมของคุณ อาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าว argan oil Moroccan oil olive oil หรืออาจจะเป็นพวกวิตามิน อี ก็ได้นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าผมของคุณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค ข้อที่สาม ผมพันกันและไม่ดูแล เมื่อผมของคุณยาวออกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มพันกัน และถ้าเกิดว่าคุณไม่ดูแล คุณไม่ไปแก้เนี่ย มันก็จะทำให้ผมของคุณยาวช้าลง แล้วก็มีโอกาสที่จะขาดมากขึ้นด้วย แล้วเมื่อคุณแก้ผมที่มันพันกันแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะหาอุปกรณ์ที่มันถูกต้อง อุปกรณ์ที่ถูกต้องคืออะไรบ้างล่ะ ก็หวีซี่หางทุกๆแบบ Tangle Teezer Diamond Brush พวกนี้เนี่ยมันเป็นหวีที่สำหรับการแก้ผมที่พันกันโดยเฉพาะ แล้วอย่าใช้หวีซี่ถี่โดยเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้ม แล้วก็อย่าแม้แต่คิดที่จะเริ่มเลยนะครับ และในขณะที่คุณกำลังแก้ผมที่พันกันอยู่เนี่ย คุณควรจะค่อยๆแบ่งผมเป็น section section ไปนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆหวีจากปลายผมก่อนนะครับ แล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงโคนของมันนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณเริ่มจากโคนเนี่ย ลองคิดดูนะว่าคุณจะทำให้ผมมันพันกันยิ่งกว่าเดิมซะอีก คุณควรจะทำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยเลยนะ เพราะถ้าเกิดคุณปล่อยให้มันพันกันไปเรื่อยๆนานกว่านั้นเนี่ย ก็ขอให้คุณโชคดีกับ สิบห้า ปีข้างหน้าที่คุณต้องใช้เวลาในการแก้ผมที่พันกันตลอดเวลา ข้อที่สี่ ไม่ดูแลเส้นผม คุณอาจจะไม่ใช้ conditioner ไม่มาร์กผม ไม่เคยทำทรีทเมนต์ เพราะการมาร์กผมการทำทรีทเมนต์เนี่ยมันเป็นเหมือนโคตรของมอยเจอไรเซอร์เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากไปซื้อพวกทรีทเมนต์หรือว่าซื้อที่หมักผมอะไรแพงๆเนี่ยก็กดไปดูกันได้นะครับ ผมทำคลิป ดี ไอ วาย ที่มาร์กผมจากกล้วยไว้ให้ เพราะบางทีแค่มอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวมันอาจจะไม่พอสำหรับคนที่ผมแห้งเสียมากๆ คุณก็ควรจะทำทรีทเมนต์หรือว่าหมักผมทุกๆอาทิตย์ หรือว่าอย่างน้อยๆสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะเห็นผลในระยะยาวเลยนะครับ ผมของคุณเนี่ยจะกราบคุณงามๆเลยนะครับ ในการที่คุณดูแลมันดี แล้วมันก็จะตอบแทนคุณด้วยการที่ยาวออกมาเร็ว ยาวออกมามีสุขภาพที่ดี เข้าใจ ข้อที่ห้า คุณใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของซัลเฟตหรือซิลิคอน ซัลเฟตเนี่ยมันเป็นส่วนผสมหนึ่งที่อยู่ในแชมพูที่ส่วนมากแล้วแชมพูถูกๆเขาจะใส่ลงไป ซัลเฟตหรือซิลิคอนเนี่ยมันจะไปดึงเส้นผมของคุณให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมันแบบโคตรสะอาด มาถึงตอนนี้แล้วคงมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วมันไม่ดียังไงล่ะ แล้วซัลเฟตหรือว่าซิลิคอนเนี่ยมันแย่ตรงไหนกัน แต่สิ่งที่คุณไม่รู้ก็คือเส้นผมของคุณเนี่ยจะผลิตน้ำมันที่มันผลิตขึ้นมาเองตามธรรมชาติ เพื่อมาบำรุงเส้นผมและก็หนังศีรษะของคุณไม่ให้แห้งเสีย และซัลเฟตหรือซิลิคอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาสิ่งสกปรกที่อยู่บนหัวของคุณออกไป แต่ว่า มันยังเอาพวกน้ำมันที่คุณผลิตขึ้นมาเองตามธรรมชาติเนี่ยออกไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าคุณไม่ควรใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของซัลเฟตหรือว่าซิลิคอน ข้อที่หก ไม่ปล่อยให้เส้นผมได้พักหายใจบ้าง ถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบทำอะไรกับผมบ่อยๆ เช่นแบบการดัด การม้วน การทำลอน การยืดผมตรง ใช่ มันสามารถทำให้คุณได้ลุคใหม่ๆได้ แต่ว่าคุณก็ควรที่จะให้ผมของคุณเนี่ยได้พักผ่อนบ้าง เช่นคุณอาจจะดัดปุ๊บ แล้วก็อีก หกถึงแปด อาทิตย์เนี่ยค่อยทำอย่างอื่น ไม่ใช่ว่าแบบอาทิตย์นี้ดัด อาทิตย์หน้ายืด อาทิตย์นี้ทำผมลอน แบบนั้นเนี่ยผมของคุณจะเสียมากๆ และผมของคุณเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะได้ฟื้นฟูในตัวมันเอง เพราะฉะนั้นก็ควรจะเว้นระยะห่างไว้สัก หกถึงแปด สัปดาห์นะครับ ข้อที่เจ็ด ไม่เล็มปลายผม ใช่ผมเข้าใจสำหรับคนที่กำลังไว้ผมเนี่ย ไม่มีใครอยากตัดผมออกแม้แต่แบบนิดเดียวก็เถอะ แต่ถ้าคุณอยากให้ผมของคุณยาวต่อแล้วก็ยาวเร็วกว่าเดิมเนี่ย ก็ควรที่จะไปร้านตัดผมในทุกๆ หกถึงแปด สัปดาห์เพื่อไปเล็มผมออก บางทีเนี่ยผมเนี่ยมันก็เหมือนกับชีวิตเรานะครับ เราต้องยอมเสียสิ่งที่ดีเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในบางครั้ง เพราะไม่งั้นเนี่ยผมที่มันอยู่ที่ปลายๆแล้วมันแตกปลายเนี่ยมันจะทำให้ผมของคุณเนี่ยยาวช้าลง เพราะว่าเส้นผมเนี่ยมันมีอายุขัยของมัน และเมื่อแบบมันออกมานานแล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ตัดมันทิ้งเนี่ยมันก็คือมันตายอยู่แหละ คุณนึกถึงแบบคนไม่สบายกับคนที่แบบปกติเนี่ย การที่เดินการที่วิ่งอะไรเนี่ย คนไม่สบายก็ต้องช้ากว่าอยู่แล้วถูกไหม ข้อที่แปด ดื่มน้ำไม่เพียงพอ ผมไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำคงมีแบบหลายๆคนรู้กันแล้ว แต่เผื่อคนที่ยังไม่รู้น้ำเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วนะครับ มันจะทำให้ผิวของคุณชุ่มชื้น ใบหน้าของคุณสดใส ทำให้คุณสดชื่น แถมมันยังป้องกันการแห้งเสียของเส้นผมด้วย เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็ควรจะดื่มน้ำวันละสองลิตร ข้อที่เก้าเครียดเกินไป ความเครียดเนี่ยมันส่งผลแสดงออกมาถึงร่างกายของคุณได้ดีเลยนะครับ ความเครียดเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพของคุณแย่ลงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดสิวขึ้น ผิวแห้ง ผมแห้งแตกปลาย ผมร่วง หรือว่าหยุดยาว และถ้าเกิดสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย เกิดหลังจากที่คุณมีเรื่องเครียดอะไรมากๆเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นหนักมากๆเนี่ย คุณควรจะไปหาหมอ แต่ถ้าเกิดคุณยังพอควบคุมได้เนี่ย ก็ควรจะรีแลกซ์ ปล่อยวาง หรือว่าคุณอาจจะหากิจกรรมอะไรใหม่ๆทำในทุกๆวัน อาจจะแบบโยคะ อ่านหนังสือ เดินเล่น หรือว่านั่งสมาธิวันละสัก สามสิบ นาที มันก็จะทำให้ความเครียดของคุณเนี่ยน้อยลง แล้วก็สุขภาพของคุณเนี่ยจะดีขึ้น แล้วก็ผมของคุณเนี่ยก็จะยาวเร็วขึ้นด้วย ข้อที่สิบ คุณไม่ทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดคุณมีกิจวัตรประจำวันที่เกี่ยวกับผม อาจจะเป็นวันที่สระผมกับแชมพู วันลงมาร์ค หรือว่าวันที่ไปเล็มผม ดี ดีมากเลยครับ แต่ไม่ใช่ว่าแบบคุณเพิ่งมาทำแค่สองวันอย่างนี้เนี่ย แล้วกลับมาคอมเมนต์บอกผมว่าพี่ครับ ผมไปทำตามพี่ทุกอย่างแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะได้ผลเลยนะครับ ทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ ในชีวิตก็เหมือนกัน ความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับเส้นผม เพราะถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างข้างต้นที่ผมพูดมาอาทิตย์หนึ่ง แล้วอาทิตย์ต่อไปไม่ทำเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะครับ และเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย ผมรับประกันเลยนะครับ ผมของคุณจะยาวขึ้นและก็ยาวเร็วขึ้น เมื่อมันมีสุขภาพที่แข็งแรง ผมแถมให้อีกข้อหนึ่งก็คือ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไป คุณอาจจะคิดว่าผมของคุณเนี่ยมันไม่ยาวขึ้นเลย เพราะคุณได้ไปเห็นผมของอีกคนนึงที่ทำแบบนี้มาเจ็ดปีแล้วเนี่ยยาวเร็วมากๆ ทำไมผมของกูยาวออกนิดเดียวเองวะ แล้วคุณก็เปรียบเทียบกับคนเหล่านั้นบ่อยๆ แต่สิ่งที่คุณไม่ได้สนใจก็คือกิจวัตรประจำวันของเขาว่าเขาทำอะไรกับเส้นผมของเขาบ้าง คุณไม่ได้ไปสนใจตรงนั้น คุณสนใจแค่ผลของมัน และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คุณติดอยู่กับความคิดที่ไร้สาระ ความคิดที่ไร้ประโยชน์สำหรับคุณ ลองดูนะครับ ลองโฟกัสแค่ตัวของคุณเอง โฟกัสแค่ผมของคุณต้องการทำอะไรบ้าง อย่าไปดูผมของคนอื่นแล้วเอามาทำให้ชีวิตของคุณนอย เพราะว่าเขาไม่ใช่คุณและคุณก็ไม่ใช่เขา คุณอาจจะมีผมที่หยิกแล้วอยากได้ผมที่ตรง แต่ว่าคนผมตรงเนี่ยก็ยังอยากได้ผมหยิกเลย เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน ผมชอบดูนะเทคนิคการดูแลเส้นผมของคนอื่นเนี่ย แต่ผมโฟกัสแค่หัวของผม และนั่นแหละที่ทำให้ตรงนี้ของผมแข็งแกร่ง และเมื่อผมสนใจแค่เรื่องของผมแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ผมมีแรงบันดาลใจ เพื่อทำให้ตัวของผมเองดีขึ้น ผมไม่เคยถามใครเลยนะครับว่า เอ้ย ทำยังไงอะ ทำไมผมถึงยาวเร็วจัง แล้วเอามันนอยว่า เฮ้ย ทำไมผมไม่ยาวเร็วสักทีวะ ทำไมผมไม่เป็นอย่างนี้วะ แต่ผมถามเพื่อเป็นความรู้แก่ตัวผม และผมก็จะได้เอามาแบ่งปันกับพวกคุณทุกๆคน เชื่อผม ผมของพวกคุณทุกคนเนี่ย จะยาวไปถึงจุดที่คุณต้องการ เพียงแต่ว่าสำหรับเส้นผมของผมเนี่ย อาจจะยาวเร็วกว่าพวกคุณบางคน หรือว่าพวกคุณบางคนเนี่ย ผมอาจจะยาวเร็วกว่าของผมก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนก็มีความเป็นตัวของตัวเองไม่เหมือนกัน ความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต คุณสามารถเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้ได้หมด เพียงแต่คุณต้องการเวลาแล้วก็ passion ถ้าเกิดคุณมีสองอย่างนี้เนี่ย สักวันหนึ่งคุณจะไปถึงจุดที่คุณต้องการในชีวิตได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ โอเคนะครับ และถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้ผมด้วยนะครับ รวมถึงอย่าลืมกด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเพิ่งเข้ามาดูคลิปของผมเป็นคลิปแรก แล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดี Goodbye